สนับสนุนข่าวโดย นมข้นหวานและนมข้นจืดตราพาเลส ความอร่อยมีระดับที่ทุกคนต้องลิ้มลอง
ช่วงนี้นะคะอยากจะแนะนำสำหรับคนที่รักสุขภาพค่ะถามคุณคุ้มนิดนึงว่าชอบทานผักไหมเอ่ย
ก็ทานนะครับโดยส่วนใหญ่แล้วนะครับก็อาจจะมีบางผักที่ไม่กล้าทาน
ทาน อ่ะแต่อันนี้ถือว่าเป็นข่าวดีนะคะของคนที่รักสุขภาพแล้วก็หลายๆคนอาจจะบอกว่าอาจจะทำให้ทานผักได้ง่ายขึ้น
ใช่ครับ
นะคะแล้วก็ใครที่บอกว่าธุรกิจเกี่ยวกับผักเป็นธุรกิจที่ทำได้ยากนะคะอยากให้ติดตามรายงานชิ้นนี้ค่ะเพราะมีผู้ประกอบการรายหนึ่งนะคะนำผักมาอัดเม็ดแล้วก็จำหน่ายสรุปว่าประสบความสำเร็จได้ดีทีเดียวค่ะไปติดตามกับรายงานค่ะ
ครับ
ประเทศไทยถือเป็นประเทศที่อุดมด้วยพืชผลทางการเกษตรนานาชนิด Ketkong Porntaweewat จึงมองเห็นโอกาสในการเพิ่มมูลค่าและช่วยเกษตรกรไทยด้วยการแปรรูปผักสดผสมผสานนวัตกรรมการผลิตจนกลายเป็นผักเม็ดไบโอเวกกี้ที่ยังคงคุณค่าทางสารอาหารไว้ใกล้เคียงกับผักสดมากที่สุดซึ่งไม่ใช่สารสกัดไม่ใช่สารเคมีจึงเป็นผลิตภัณฑ์ที่ปลอดภัยต่อสุขภาพของผู้บริโภคนอกจากนี้ผักสดไบโอเวกกี้ยังได้รับการคัดเลือกให้เป็นอันดับหนึ่งของสิบสุดยอดธุรกิจนวัตกรรมประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า อีกด้วย ผักเม็ดหนึ่งซองเทียบเท่ากับปริมาณผักหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมหรือผักสดหนึ่งชามทำมาจากผักห้าสีจำนวนสิบสองชนิดได้แก่บีทรูทป่วยเล้งเซเรลี่พาสเล่ฟักทองญี่ปุ่นผักชีล้อมบรอกโคลีมะเขือเทศเชอรี่แครอทกะหล่ำปลีแดงพริกหวานและต้นหอมญี่ปุ่นซึ่งส่วนใหญ่เป็นผักเมืองหนาวที่มีสารอาหารค่อนข้างสูงและคนส่วนใหญ่หารับประทานได้ยากโดยวัตถุดิบเหล่านี้ได้มาจากโครงการหลวงที่มีการควบคุมอย่างเข้มงวดตั้งแต่กระบวนการปลูกไปจนถึงการเก็บเกี่ยวจึงมั่นใจได้ในความสะอาดปราศจากสารเคมีและปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์
จุดเด่นของผลิตภัณฑ์ก็คือเรา ผลิตจากผักสด มาทำเป็นผักแห้ง ให้ผู้บริโภคอาจเป็นเม็ดให้ผู้บริโภคได้ทานได้สะดวกก็คือสำหรับ ผู้บริโภคที่ไม่ทานผัก หรือพวกที่ หาโอกาสทานผักยากนะครับ ทุกอย่างเนี่ย ผลิตจากธรรมชาติ นะครับผลิตภัณฑ์เรา วัตถุดิบเรามาจากโครงการหลวงเพราะฉะนั้นเรื่องคุณภาพและความปลอดภัยเนี่ยมั่นใจได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ไบโอเวกกี้บุกตลาดด้วยการจำหน่ายผ่านทางเว็บไซต์และ เฟซบุ๊ก พร้อมขยายช่องทางเพื่อให้ผู้บริโภคหาซื้อได้สะดวกยิ่งขึ้น ผ่านร้านขายของเกี่ยวกับสุขภาพ ร้านขายยา ห้างสรรพสินค้า ร้านค้าปลีก และพยายามกระจายสู่ร้านค้าในชุมชนให้มากยิ่งขึ้น เพียงแค่ระยะเวลา สอง ปี ตั้งแต่ส่งผลิตภัณฑ์ตัวแรกออกมา และทำการตลาดอย่างต่อเนื่อง ปัจจุบันผลิตภัณฑ์ของไบโอเวกกี้มีจำหน่ายทั่วประเทศแล้ว
สำหรับช่องทางจัดจำหน่ายเนี่ยเรามีจัดจำหน่ายใน Modern Trade ในร้านอาหารสุขภาพใน กลุ่มของพวก ร้านขายยาที่มีขายผลิตภัณฑ์ทางด้านสุขภาพนะครับ
นอกจากผักเม็ดแล้วเจ้าของธุรกิจยังได้ต่อยอดผลิตภัณฑ์มาเป็นซุปผักกึ่งสำเร็จรูป คือซุปผักโขมกับซุปฟักทองญี่ปุ่น ยังคงมีชาผัก ซึ่งเป็นชาอูหลงผสมกับผักเซเลอรี่ ช่วยเพิ่มความหอมของชา ลดความดันโลหิต ลดคอเลสเตอรอล และป้องกันโรคหลอดเลือดหัวใจ นอกจากนี้ยังมีวุ้นเจลาตินสำเร็จรูป ผสมผัก ห้า ชนิด และวิตามินซีรสชาติอร่อย เหมาะสำหรับเด็กที่ไม่ชอบทานผักหรือทานผักน้อย ไบโอเวกกี้ยังคงมีแผนพัฒนาผลิตภัณฑ์ไปเรื่อยๆ และยังคงเน้นผลิตภัณฑ์จากผักเป็นวัตถุดิบหลัก พร้อมคาดหวังไว้ว่าจะผลิตอาหารรักษาโรค เพื่อผู้ป่วยกลุ่มโรคไม่ติดต่อแต่เรื้อรัง เช่นความดันโลหิตสูง เบาหวาน โรคหัวใจ โดยมุ่งทำวิจัยกับทีมงานทางการแพทย์อย่างต่อเนื่อง เพื่อผลิตสิ่งดีๆที่มุ่งเน้นคุณภาพของผู้บริโภคเป็นสำคัญ จากความมุ่งมั่นที่ไว้วางใจตั้งแต่แรก
โดยปัจจุบันเนี่ยเราทำงานวิจัยอย่างต่อเนื่องเกี่ยวกับทางด้านเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์จากผัก การพัฒนา ขั้นสูงสุดที่วางไว้ก็คือเราจะผลิต ผักเพื่อเป็นอาหารในการรักษาโรคที่ไม่ติดต่อแต่เป็นโรคเรื้อรังเช่นโรคหัวใจโรค หลอดเลือดโรคความดันโลหิตสูงโรคเบาหวานครับ ซึ่งขณะนี้ก็ยังมีการทำงานวิจัยอยู่อย่างต่อเนื่องครับ
ผักเม็ดไบโอเวกกี้ถือเป็นหนึ่งในการทำธุรกิจ เอส เอ็ม อี ที่ต่อยอดด้วยการทำความเข้าใจต่อกระแสความต้องการของลูกค้า และทำเช่นนี้ส่วนใหญ่ก็มักจะประสบความสำเร็จ ขณะเดียวกันก็ทำการพัฒนาในตัวสินค้าอย่างต่อเนื่อง ทีมข่าวททบห้า รายงาน
สำหรับผักเม็ดไบโอเวกี้นะคะเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์นะคะที่ตอบโจทย์สำหรับใครที่บอกว่าทานผักยากนะคะหรือว่าหาผักเมืองหนาวทานยากนะคะแล้วก็เป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่น่าสนใจค่ะช่วงนี้นะคะเราจะไปพูดคุยกับอาจารย์ธัญวัฒน์ชัยตระกูลชัยกันค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดี
ครับ
ะ
ครับ
เป็นไงบ้างฮะผักเม็ดไบโอเวกกี้ครับอาจารย์
ค่ะ
ก็เคยมาออกรายการ นักประดิษฐ์พันล้านนะครับ
ครับ
ค่ะ
เราก็ตีแตกไปแล้ว
ครับผม
นะก็คือเป็นผักนวัตกรรม
ฮะ
ค่ะ
นะก็คนไม่ชอบกินผักก็ทำยังไง คืออย่างเงี้ยผักมัน เวลาไปทำอาหารเนี่ยแล้วผักมันวิตามินมันหายไป
อืม
อืม
นะครับ
ครับ
ประการที่สองเวลาคนจะกินผักเนี่ยมันก็ไม่ครบ
ฮะ
ค่ะ
ใช่ไหมประการที่สามคนเนี่ยไม่กินผักเพราะฉะนั้นก็เอาผักมาอัดเม็ดแล้วก็มาขาย
ครับ อืม แต่คุณค่าทางอาหารน่าจะอยู่ครบไหมฮะอาจารย์ในความคิดอาจารย์
อยู่ครบแต่คงไม่เท่าผัก
ผักสด
ไม่เท่าผักสด
นะฮะสดเลยแต่ผักสดเนี่ยเวลาคุณต้องกินสดๆไง
ครับ ครับ
แล้วก็บางทีคุณอาจจะมีสารเคมีไง
ค่ะ
ครับ
อืมนะฮะถ้าปกติโดยทั่วไปแล้วคุณผู้ชมครับถ้าเราพูดถึงเรื่องของพวกอาหารเสริมเนี่ยคือถ้าผักเม็ดอาจจะดูเหมือนเป็นตลาดใหม่ๆของคนไทยไหมฮะปกติเราจะเจออาหารเสริมประเภทอื่นๆมากกว่า
ใช่ค่ะเจอในรูปของวิตามินอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
นะฮะ อืมอาจารย์
คือมันก็มันเป็นแบบสไตล์ฝรั่งอ่ะกินอะไรก็กินเป็นเม็ดน่ะเหมือนหมาก็กินอาหารเม็ดแมวกินอาหารเม็ดแต่ว่าระหว่างอาหารเม็ดกับอะไรที่มันเป็นสำหรับมนุษย์เนี่ยอะไรที่มันเป็นของ
ครับ ครับ
ของจริงๆมันควรจะกินเป็นผักไหม
ครับ
ค่ะ
มากกว่าจะกินเป็นเม็ดเพราะเวลาเป็นเม็ดมันนึกถึงยาไง
อืม
ค่ะ
นึกออกไหมฮะ
ครับผมอืมแล้ว
เพียงแต่ว่าคนยุคใหม่เนี่ยมันก็ ไม่สามารถที่จะไปกินผักได้ครบนะฮะและผักจริงๆก็แพง
ฮะ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็อย่างเงี้ยอย่างผมไปซื้อมาอย่างเงี้ยบางทีก็เป็นร้อยบาทอะไรเงี้ย
ครับ
ผักแพงกว่าตัวอาหารอีกที่ปลอดสารพิษ
ค่ะ
ครับ
เขาก็เลยเห็นช่องว่างตรงนี้แล้วเขาก็ใช้ไอ้ตัวนวัตกรรมตรงนี้เข้ามาเขาก็ได้รางวัลนวัตกรรม
อืม อ่าครับผม
นะฮะแล้วก็ช่องแล้วก็คนปัจจุบันเด็กรุ่นใหม่ไม่กินผักพ่อแม่ก็อยากให้กินผักแล้วก็ก็นี่ก็ให้กินผักไง
ฮะ อืมคือเขาบอกตัวเองว่าเขาเนี่ยเป็น
รู้สึกจะไม่แพงด้วยนะฮะ
นวัตกรรมใหม่เลยนะอาจารย์ก็มีถือว่ามีความน่าสนใจในระดับหนึ่ง
ก็ได้รางวัลนวัตกรรมไง
อืมนะฮะ
ได้
ค่ะ
นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วสำหรับผักเม็ด
รางวัล ก็นักประดิษฐ์พันล้านก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
นะครับก็ถ้าใครสนใจก็ลองดูนะฮะ
ครับ
ค่ะ
เอาละครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่กลับมาช่วงหน้ามาต่อยอดกันเรื่องของการฟื้นตัวของประเทศไทยโดยเฉพาะด้านเศรษฐกิจนะครับสักครู่ครับ